ไหนร้องไห้ให้ดูหน่อยซิเป็นครูสอนการแสดงอีหยังวะร้องไม่ได้ สวัสดีค่ะ ปรางนะคะ พิมพ์ภัทรชูตระกูลค่ะ ฝันอยากเป็นนักการทูต อยากทำงานในกระทรวงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันเป็น acting coach ค่ะ หรือว่าครูสอนการแสดง แล้วก็มีอีก part หนึ่งเป็นผู้ออกแบบเวิร์กช็อปการแสดงสำหรับบุคคลทั่วไป ตอนปริญญาตรีค่ะเป็นคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วตอนนั้นก็ยังยังคิดว่าจะ on track อยู่การเป็นนักการทูตอยู่ แต่ว่าคุณแม่เป็นคนแอบกระซิบว่า เอ้ยรู้หรือเปล่าว่าที่คณะอักษรศาสตร์ในจุฬาลงกรณ์เนี่ยมันมีภาควิชาศิลปะการละครเลือกเป็นวิชาโทแล้วก็ไม่ไม่ออกมาจากแวดวงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับงาน acting coach ค่ะก็คือเรามีหน้าที่ที่จะสอนการแสดงให้กับนักแสดงช่วยเขาทำการบ้านเกี่ยวกับการตีความบทบาทต่างๆ เพื่อให้เขาเข้าถึงตัวละครตัวที่เขาจะเล่นส่วน part การออกแบบเวิร์กช็อปการแสดงสำหรับบุคคลทั่วไปอะค่ะ อันนี้จะเรียกว่าการละครประยุกต์ คือเราเอากระบวนการละครบางอย่างเนี่ยมาปรับประยุกต์ให้เหมาะกับคนทั่วๆไปเพื่อให้เขานำไปพัฒนาศักยภาพบางอย่างของตัวเอง คนชอบแบบเดินมาบอกเราว่าไหนร้องไห้ให้ดูหน่อยซิเป็นครูสอนการแสดงอีหยังวะร้องไม่ได้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้คนเข้าใจว่าจริงๆอ่ะการละครอ่ะมันลึกซึ้งกว่านั้นตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเราคงต้องไปเป็นนักแสดงต้องไปทำท่าทำทางอย่างนั้นแต่กลายเป็นว่าการเรียนการละครอ่ะมันมันคนละเรื่องมันเรียนตั้งแต่การคิดวิเคราะห์มนุษย์ต่างๆการตีความบทละครในทาง acting เขามีคำว่า subtext หรือว่า between the line เนอะใต้คำพูดนั้นน่ะเขาหมายความว่ายังไงซึ่งความหมายที่อยู่ใต้นั้นน่ะสำคัญกว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาอีก เราให้เวลาตัวเองอ่ะหนึ่งปีในการที่จะแบบค้นหาความชอบของตัวเองเนาะในปีแรกอ่ะเราสมัครทั้งงานราชการงานบริษัททำ organize ทำงานกองถ่ายคือลองทำทุกอย่างเพื่อที่จะถามตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไรแล้วเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีงานเกี่ยวกับด้านการแสดงเรารอคอยที่จะให้งานนั้นมันมาถึงอ่ะถ้าชอบอะไรอ่ะก็มุ่งไปทางนั้นลองทุกอย่างแล้วก็เหมือนคัดกรองออกไปเรื่อยๆจนเจอสิ่งที่เราคิดว่าใช่เรามากจริงๆตรงสายหรือไม่ตรงสายอ่ะมันมันเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปถ้าเรารักมัน เพจนะคะชื่อว่า Self-Factory ไปไลค์กันได้อยากรู้ว่าการแสดงคืออะไรอะไรเงี้ยก็ทักมาคุยกันได้หรือว่าลองตามอ่านพวก trick แล้วก็ tips ที่อยู่ในในเพจก็ได้ค่ะบางทีเราก็จะเขียนสรุปกระบวนการคร่าวๆในการทำเวิร์กช็อปแต่ละครั้งเอาไว้ให้แต่ว่าไม่ต้องมาขอให้ร้องไห้ให้ดูนะทำไม่ได้ <laughs>